สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ในมือของอ้อค่ะ มันคือดอกสวยๆของดอกกกชนิดหนึ่ง ซึ่งอ้อจับดอกมันมากำรวมกันทำให้เกิดภาพช่อที่สวยงาม แต่ถ้าเรามามอง เนี่ยนะคะ ที่เป็นดอกออกสไตล์ขาวๆนวลๆนั่นค่ะ ถ้าเรามามองภาพของดอก เดี่ยวๆ โดยที่เราไม่จับกำมารวมกัน สภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่ออกสีเหลืองเหมือนกกชนิดอื่น แต่เขาจะออกสีขาวนวลๆสีขาวนวลๆเหมือนสีไข่ไก่ แต่ไม่ใช่ไข่ไก่แบบเป็น สีขาวนวลๆน่ะเพื่อนๆ สวยเหมือนจำปีสีนวลน่ะดอกเขาอ่ะ นี่นะคะ ลักษณะของดอกเขาลำต้นเขาอยู่เป็นในสกุลกก ในสกุลกก เพราะเขาเป็นลำต้นเขาจะสามเหลี่ยม ถ้าไม้สกุลกก ส่วนใหญ่อันนี้กกดอกขาวเขาก็จะเหลี่ยม ถ้าเป็นสกุลกกส่วนใหญ่จะมีเหลี่ยม นะคะ ถ้าไม่ใช่เหลี่ยมก็จะเป็นสกุลหญ้า นะ ทางวิชาการจะเรียกกกชนิดนี้ว่ากกอะไรอ้อไม่ทราบ นะคะ กกอะไรอ้อไม่ทราบ แต่อ้อเขาเรียกกกชนิดว่าชนิดนี้ว่ากกกกนวลค่ะ <laughs> ทำไมถึงเรียกกกนวล คือสีเขาเป็นนวลน่ะ สีเขานวลใหญ่อ่ะ กกนวล นะคะ สีเขาเป็นนวลนวล เหมือนสีของจำปีสีนวลอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่เต็มสวนเลย สวย นี่อ้อเอาไปปลูกประดับนั้นเพื่อน ประดับที่ ที่อ่างปลาเราอย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ยไม่ตัดนั้นเพื่อนเอาวัชพืชอื่นออกให้เหลือกกนวลเดี๋ยวเอาให้รอบสระเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจอยากจะได้ก็ทักมาได้นะ ไม่ได้ต้นตั้งใจขายจริงจังนะ แต่กกชนิดนี้หาดูยากนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด เหมือนเดิมค่ะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า เผื่อใครสนใจไม่สนใจแล้วไป แต่อ้อก็ยังจะคงรักวัชพืชตามเดิม ตามสมญานามอ้อวัชพืช ใครตั้งให้ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์เก้า อังสราศูนย์เก้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ